สวัสดีครับพบกับแคร์ fishing ครับผม เช้านี้ เราก็มาดูใส่ดักปลาครับ ผมไม่ใช่ใส่ครับเป็น ใส่ดักกุ้งครับ เราดักกันไว้ประมาณตอนเย็นครับผม เอามาเมื่อวาน หกลูกครับ เป็นใส่ดักกุ้งโดยเฉพาะครับ ผ่าถังเรียบร้อยครับวันนี้ เตรียมใส่ลูกปลา เรารอชมผลงานครับผมว่าจะได้ตัวไหมครับ วันนี้ก็ดักทุ่งนาหลังบ้านครับผม เห็นน้ำสวยๆครับเมื่อวานผ่านช่องน้ำ ไม่รู้ว่าตัวจะเยอะไหมครับ เนี่ยครับเราถึงลูกเล็กแล้วครับผม ใส่ดักกุ้ง เราชมผลงานครับผม มีตัวก็มีตัว นี่ครับเวลาดักก็ ช่องน้ำไหลแบบนี้แล้วก็ตั้งขวางครับ โอ้ยมีครับผม นี่ครับ ลูกปลาเต็มเลย กุ้งนิดเดียวลูกปลาเต็มเลย เราเกะก่อนดีกว่าครับผม เดี๋ยวลูกปลามันตายครับ เกะดูก่อนครับ นี่ครับ ผลงานลูกปลาซิวล้วนๆครับ ได้กุ้งนิดเดียวเองครับ ไปครับเราไปต่อ ใส่น้ำหน่อยนึงก่อนครับ เราจะเอาลูกปลาไปปล่อยบ่อครับ ไปครับ ลูกเล็กก็มันมาแล้วครับผม เป็นปลาซิวหมดเลยครับ ดูลูกที่สองครับผม ลูกที่สองครับ ลุ้นครับจะมีตัวไหมครับ นี่คือมีนิดเดียว นิดเดียวครับ เราไปลุ้นลูกต่อไปดีกว่าครับ เรามาดูลูกที่สามครับผม ดูว่ามีตัวไหม นี่ครับ โอ้โห กุ้งเต็มลูกเลยครับ นี่ครับ กุ้งครับ เห็นไหมครับ เนี่ย กุ้งครับเต็มนี้เลย แน่นแน่นลูกเลยครับลูกนี้ ไปครับชมลูกต่อไปครับ ไปดูอีกลูก ก่อนครับ ลูกเมื่อกี้ลูกที่สาม กุ้งเต็มนะครับ ไม่ค่อยมีลูกปลาเลย เรามาลุ้นลูกนี้นะครับ ลูกที่สี่ครับผม ดูจะมีตัวไหมครับ พอมีครับผม พอมีครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ได้อยู่ครับแค่นี้ก็ เดี๋ยวเราไปชมลูกที่ห้าครับ ครับผมเรามาชมลูกที่ห้าครับ พอมีตัวบ้างนะว่า พอมีครับ แกะก่อนครับ มีลูกปลาด้วย จะได้เอาไปปล่อย บ่อครับ ห้าลูกแล้วครับผมเหลืออีกลูกครับ ใส่ดักกุ้งครับ ทำเองครับผม มีไว้ไม่ผิดหวังครับตัวนี้ได้กินกุ้งแน่นอนครับ ไม่ต้องใส่เหยื่อครับ เน้นดักตามช่องน้ำเล็กๆครับ ได้ตัวแน่นอนครับ เรา ไปชมลูกสุดท้ายครับผม จะมีตัว เราชมครับผม ดูครับว่าจะหมานไหมครับ นี่ช่องน้ำระดักน้ำจะไหลผ่านแบบนี้ครับ ค่อยเอาใส่มาตั้งขวาง กุ้งปลามจะเข้าเองครับโอ้มีครับผม ไม่เยอะครับ นี่ครับ ลูกกุ้ง ได้อยู่ครับ ครับผม เราเอา ไปรวมดีกว่าครับ เราก็ดูเสร็จกันแล้วหกลูกครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมครับผม ที่ใส่ถังไว้ โอเคครับผมเราก็ปล่อยลูกปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีบางตัวที่ตายครับผมเอาไว้ มันดูผลงานกุ้งครับ ลูกนี้ครับได้เยอะสุด เข้าเยอะเลยครับลุง เดี๋ยวมันตาย มันเยอะเกิน เดี๋ยวลูกปลา ติดเต็มเลย ปลาตะขอ นี่ครับ ผลงานรวมกุ้งครับ เยอะมากครับ เต็มเลย ผม ภารกิจทริป ดักกุ้งในทุ่งนาครับผมจบ สิ้นสุดแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปดักกันที่ไหนก็รอติดตามครับผม หมานๆครับวันนี้กุ้งเยอะมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ครับทริปตกกุ้งก็ ลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ